หาเก็บในยา ในบักยา ไปติดเอา ปิดเอาหมากนั่นบักยาไปติดไปกาไปนั่น มันสิไปกาตำเด้
อ๋อ ไปก้านี่มันเป็นต่ำ อ๋อ หมากยาว่าติปู่ หมากยาสูบ
บักยา บักสูบ มันยาเฮาสูบ
อ๋อ หมากยาสูบนี่เนาะ ถ้าแม่ออกไปเห็น
สวนเขาเจ้าก็เลย เขาเจ้าหมู่ยายก็เลยว่าไปเอา
โอ้
ยา ในยาไปบ้านไปปลูก
ไปเห็นก็เลยไปเอาในยามาปลูกกันหน้าเนาะ นะครับ ปลูกนี่มันปลูกต่ำเนาะปู่เนาะ โอ้ ไปเอาในยาบัดกลับมาฮอดกุฏิกับมาเห็นกันงูเขียวตกลงมาใส่โอ่ง
<laughs> ตกลงได้
โอ้ ตกลงมาแต่เทิงฟ้าอีก
นี่
โอ้
ใส่ข้างนี่
เทิงหลังคาบ้านปู่นี่ เทิงหลังคากุฏิปู่นี่ งูเขียวตกลงมาใส่ในโอ่งในบ้านเถาะ โอ้
โอ้ จังได๋มึง
เออ มันเป็นจังไดคือมาตกลงกันถังแท้ ตกลงโอ่งแท้ว่าติปู่
มันฮ้อน
มันสิฮ้อนบ่ว่าติ ว่าหันโดนได้ยินเสียงนับเลขบ่ปู่ โอ้ นะครับ นี่นะครับ ว่าหันโดนก็ได้ยินเสียงนับเลข 14 15 16 นี่เนาะปู่เนาะ ไปฮอด 17 ว่าหั่นต่อไปฮอด 71 ว่าหั่นต่อเสียงนับเลขไปหยุดอยู่ที่ 71 นะครับ หรือมันอาจสิมา 001 ก็ได้ หรือ 007 ก็ได้ เพราะว่าเลข 1 กับเลข 7 นี่ตัวเดียวกันนะครับ ถ้ามันหลุดพวกนี้ก็สิมาเป็น 89 เนาะปู่เนาะ ถ้ามันหลุดนะครับ ถ้ามันหลุด หลุดเลขต่ำว่าต่อเลขต่ำนี่คือเลข 14 15 16 17 ว่าต่อแล้วก็ 01 นะครับ 001 007 นี่ว่าต่อ
เออ
เออ มันก็อาจสิมาเป็น 89 ถ้ามันหลุดตัวนี้ไป โอ้ เนาะ แต่ว่าหลวงปู่เพิ่นนี่ฝันแม่นอีหลีนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ฝันว่าถืกเลขนะครับ ปู่เพิ่นฝันว่าถืกเลขนะครับ งวดว่าหั่นถืกเลขก็ได้ 63 มาก็ออก 63 อีหลีนะครับ งวดนี้ก็ฝันว่าเขามา นับเลขให้ฟังนะครับ ไปหยุดอยู่ที่ 71 หรือ 17 นะครับก็ลองเบิ่งนะครับ เพื่อมันอาจจะได้โชคได้ลาภนี่นะครับ เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกันใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับ มีเข้าคักๆในแม่เนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
อืม
ได้โชคได้ลาภเนี่ยโอ้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าฝันดีเนาะปูเนาะ
อืม
ถือว่าฝันดีนี่นะครับเห็นงูตกลงมาใส่โอ่งนะครับ งูเขียวนะครับ แล้วก็เลื่อยไปก็ได้ยินเสียงคนนับเลขเนาะปูเนาะ
เออว่าอืม